สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะ ตัวนี้คือ DAHON K FEATHER เป็น e-bike ที่น้ำหนักเบาที่สุดไปดูกัน อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น e-bike ที่น้ำหนักเบาที่สุด มันเบาที่สุดขนาดไหนเหรอ มันน้ำหนักแค่ สิบสอง โล สิบสอง โลกับ e-bike คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นในตลาดนะครับผมตัว e-bike เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สิบแปด โล สิบเก้า โล ยี่สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โล ยี่สิบสอง โล แล้วแต่ตัวละ อ่ะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็น e-bike นะครับผม จะเป็น e-bike ที่น้ำหนักเบามากๆ อ่ะ ระบบจริงๆมันใช้ระบบง่ายๆเลยนะ ระบบง่ายๆเลย เป็นระบบ assist อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอะไรที่เขาให้มากันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง และทำไมมันถึงเป็น e-bike ที่น้ำหนักเบาที่สุดป่ะครับ DAHON K FEATHER เนี่ยมันมาสองสีนะครับ เป็นสีเทาตามที่ตัวให้โชว์ให้ดูเนี่ย แล้วก็สีเขียว ผมว่าสวยทั้งสองสีเลย แล้วแต่ละว่าแต่ละคนจะชอบสีไหนนะ ก็ลองเลือกกันดูนะครับผม มาดูอย่างแรกเลยนะครับที่ล้อนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อ สิบหก นิ้ว อ่ะ คันนี้มากับล้อ สิบหก นิ้ว คือถ้าเกิดเราดูตัวทรงมันเนี่ย ทรงมันจะคล้ายๆกับ อ่า DAHON เค เก้า เอ็กซ์ เนอะ คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันมาก คือเบสเดียวกันเลยดีกว่า ว่าง่ายๆนะครับผม ตัวเนี้ยล้อมันมากับล้อ สิบหก นิ้วนะครับผม ยางใช้ สิบหก หนึ่งจุดห้า นะครับผม สิบหก หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คือตัวเนี้ยมันเป็น สิบหก สามศูนย์ห้า หลายคนจะเริ่มงง หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดห้า สิบหก สามศูนย์ห้า มันคืออะไร อ่ะ อธิบายง่ายๆก่อน สิบหก แบ่งเป็นสองประเภท นี่ อ่ะ สองประเภทตามนี้ อย่างแรกเลยคือ สิบหก สามศูนย์ห้า เป็น สิบหก ที่เราเห็นกันในตลาดทั่วไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ สิบหก สามสี่เก้า สามสี่เก้า เนี่ยมันมากับพวกจักรยานประเภทอะไร พวก อ่า จักรยานแบบบอมตัน แบบ อ่ะ พวกไบค์ custom made พวกมินบ๊อบเซเว่น บ๊อบซิก พวกเนี้ย อ่า จะเป็น สิบหก สามสี่เก้า เป็นคนละขนาดกันนะครับผม เป็นคนละขนาดกัน อ่า วงล้อไม่เหมือนกันเลย วงล้อคนละไซส์กันเลย เพราะฉะนั้นใช้ยางอันเดียวกันไม่ได้ อ่า ข้อดีของ สิบหก สามศูนย์ห้า คืออะไร มียางใหญ่ให้เลือก มียางเล็กให้เลือก <laughs> ยางใหญ่อยากไปอยากจะใส่อะไร อยากจะใส่ Schwalbe Big Apple สองจุดศูนย์ ก็ใส่ได้ ข้อดีคือของ สิบหก สามศูนย์ห้า มันคือตัวนี้เนี่ยแหละนะครับผม อ่ะ เราไปดูกันต่อตัวที่เฟรม เฟรมตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียม อ่ะ อลูมิเนียม ตะเกียบอลูมิเนียม เฟรมอลูมิเนียม มันก็เลยทำให้น้ำหนักเบาลงเนอะไปหา พอสมควรเลยล่ะ ขาจาน ตัวนี้มากับ ห้าสิบสาม ฟัน เป็นขาจานกะโหลกเหลี่ยมธรรมดาทั่วไป อ่า นะครับผม เป็นธรรมดาทั่วไป แต่มีระบบ อ่า ที่จะควบคุมมอเตอร์อยู่ที่ขาจานอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย มอเตอร์มันจะทำงานยังไงต่อเมื่อขาจานมันหมุน ไม่ใช่ว่ารถวิ่งแล้วพอล้อหลังหมุนไม่ใช่นะ มอเตอร์จะทำงานต่อเมื่อขาจานหมุน เราฟรีขารถวิ่งมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับผมอ่ามันจะใช้ระบบ assist ช่วยอ่าในลักษณะที่เวลาพอเราเริ่มปั่นไปแล้วเนี่ยขาจานเริ่มหมุนไปแล้วเนี่ยระบบ assist จะเริ่มทำงานทันทีอ่ะส่วนด้านหลังมันมากับ สิบหก นิ้วเหมือนกันแหละ และมีมอเตอร์อยู่นี่ มอเตอร์จะอยู่ด้านหลุมดุมหลังนะครับผม ดุมหลังจะออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะ สังเกตดูซี่ลวดเยอะมากๆ <laughs> เยอะมากๆ ตัวนี้ออกแบบมารับน้ำหนักได้เยอะและรับแรงบิด รับแรงกดได้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย กดไปเถอะ ปั่นไปเถอะอ่าตัวเนี้ยปั่นได้แน่นอนนะครับผม ดูต่อที่หลักอานกันบ้างนะครับ หลักอานตัวนี้ใช้ สามสิบสามจุดเก้า เป็นหลักอานมาตรฐานของ DAHON หมายความว่าอะไร เราอยากแต่งเป็นหลักอานเบาได้ไหม ได้ เราอยากแต่งเป็นหลักอานตัวอื่นได้ไหม ได้นะครับผม อ่ะ มาดูที่เบาะของ e-bike ตัวนี้มั่ง ปุ๊บนี่ไอ้นี่ตกมา เดี๋ยวผมปรับกล้องหน่อย อ่ะ เบาะตัวนี้เนี่ยให้มาผมว่ามันนิ่มพอสมควรเลยนะ นิ่มแบบ คือทรงมันดูแบบเพียวๆเนอะดูไม่น่านิ่ม แต่จริงๆแล้วมันนิ่มนะ นั่งสบายอ่ะ ตัวเนี้ยมั่นใจว่านั่งสบาย อ่ะ ปลอกแฮนด์ใช้ปลอกแฮนด์โฟมนะครับผม แต่ว่าเป็นระบบที่มี grip lock เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบโฟมยัดเข้าไป มันก็มี grip lock เราสามารถถอดเปลี่ยนอะไรได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ลมเป่าออกนะ แต่ว่าตัวนี้ปลอกแฮนด์ที่ให้มาเนี่ย สังเกตดูมันจะมีนูนๆขึ้นมาตรงนี้หน่อย จับสบายพอสมควรเลย ผมว่าใครใช้ตัวนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปลอกแฮนด์เลยอะไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผม มือเบรกใช้อลูมิเนียมนะครับของ DAHON ก้ามเบรกตัวนี้เป็น V เบรกนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดของเป็นอ๋อของเป็น DAHON เหมือนกันอ่ะตัวนี้เป็น DAHON เหมือนกัน สิ่งที่ตัวนี้แตกต่างกับชาวบ้านเขา <laughs> ไม่ใช่ชาวบ้านดิ แตกต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่มันมา มันมีไฟมาให้ ไฟหน้า แต่เป็นชาร์จ ยู เอส บี นะ ไฟหน้าและไฟหลังตัวนี้ เห็นไหมมันให้มาเลย ค่อนข้างโอเคเลยล่ะ คือแบบ เออ work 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 คือให้มาแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่า ไปซื้อเพิ่มอ่ะ ก็คือมีมาให้แล้วนะครับผม และตัวนี้นะ คอปรับระดับได้ด้วย หมายความว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นคนอยากปั่นสบายอ่ะ ปั่น e-bike อ่ะ ไม่ได้ปั่นเอาเป็นเอาตายอ่ะ อยากนั่งองศาแบบสบายๆหน่อย ก็สามารถทำได้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูในระบบของ e-bike ตัวนี้ ลึกๆกันอีกนิดนึง ระบบง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย ใช้งานง่ายๆ ไปดูครับ ระบบ e-bike ตัวนี้นะ ใช้งานง่ายมาก หนึ่งคือ เห็นตรงนี้ไหม ชึบ ที่ชาร์จอยู่นี่ <laughs> ที่ชาร์จอยู่นี่ มีซีลยางปิดให้ดีนะตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงน้ำจะเข้า คือแน่นอนแหละ เราใช้พวกเนี้ย ถ้าเกิดเจอฝนหนักๆผมว่าไม่แนะนำอยู่แล้ว ไม่แนะนำอยู่แล้ว <laughs> เจอฝนหนักๆอย่าไปปั่นมัน <laughs> อย่าไปปั่นมัน มันมีระบบแหละ มันเขาเรียกว่ามันมีซีลยางปิดให้ แต่เจอฝนหนักๆก็ไม่แนะนำนะครับผม อ่า หลบฝนหน่อยก็ดี ฝนตกเบาๆไม่เป็นไรนะ มันไม่กระเด็นใส่เข้าไปหรอก อันนี้ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเกิดฝนตกหนักๆไม่แนะนำนะครับผม ระบบเปิดยังไง กดแค่ตัวนี้เอง ปึ๊บ เนี่ย อ่า เดี๋ยวกดค้าง โทษที ชึบ อ่า เห็นไหม ไฟเปิดละ พอกดค้างปุ๊บไฟเปิด กดค้างอีกทีไฟปิด อ่า เราจะเปิดระบบนะ เปิดระบบเสร็จปุ๊บ ใช้งานยังไงล่ะ ปั่นเลย <laughs> ปั่นอย่างเดียวเลย พอเราปั่นตรงนี้ปุ๊บนะ ระบบทำงานทันที คันนี้เป็น single speed นะ ไม่มีเกียร์ ระบบใช้ง่ายมาก อย่างที่ผมบอก ปั่นปุ๊บ ระบบ Assist ปิดทันทีหนึ่ง ทันทีเลย ทันทีเลย <laughs> โทษที อ่า พอเราเปิดเครื่องเนี่ย พอเราปั่นปุ๊บ ระบบ Assist ทำงานทันทีครับ อ่า ทำงานทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปิดมันไป ปั่นได้ไหม ปั่นได้ปกติ คันนี้ผมเคยลองปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คันที่เอามารีวิวนะ <laughs> คือก่อนหน้านี้มันเคยมีเข้ามารอบหนึ่งแล้ว ผมเคยเอาไปลองปั่น ระบบ Assist ช่วยได้เยอะมากๆ เหมือนกับแค่เราควงขาอย่างเดียวเลยไม่ได้ออกแรงเลยอะเวลาที่เราปั่นอะคันเนี้ย ควงขาอย่างเดียวเลย มันไปของมันเองเลย สบาย มันสบายมากๆ แต่ถ้าเกิดเราปิดระบบไปเป็นยังไง พอเราปิดระบบไปปุ๊บ เวลาปั่น ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนกับปั่น e-bike คันอื่นเลยเวลาปิดระบบ มันเหมือนกับปั่นจักรยานธรรมดาคันหนึ่ง คือ e-bike คันอื่นเนี่ย เวลาที่เราปิดระบบแล้วเราปั่นเนี่ย รู้ถึงความหนืดได้อย่างชัดเจน โคตรหนืด หนืดจริงๆ คือ e-bike รุ่นอื่นๆเนี่ย พูดตรงๆเลย ต้องเปิดระบบครับ ต้องเปิดระบบ เพราะด้วยน้ำหนักตัวมันด้วย อ่า แบบ ยี่สิบ โลอย่างเงี้ย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โลอย่างเงี้ย มันหนัก กว่าจะปั่นออกไปได้เนี่ย โอ้โห หนืดมากๆ แต่ตัวนี้มัน สิบสอง โล เพราะฉะนั้นเราปิดระบบแล้วก็ปั่นเหมือนจักรยานปกติได้ เออ ไอเนี้ยคือข้อดีของมัน และน้ำหนักมันเบา มันเบาแบบ เบา เบาเหวออะ ไม่ใช่เบาแบบถึงขั้นแบบยกนิ้วเดียวได้นะ <laughs> ต้องบอกงั้นก่อน แต่มันเบามาก เบาจนแบบ เออ เฮ้ย นี่คือ e-bike จริงเหรอ ใครมายกก็งงว่านี่คือ e-bike จริงเหรอ จริงๆ อ่ะ รุ่นนี้มากับสาย Deltec ให้แล้วด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นใหม่ที่เขาทำขึ้นมาเรียบร้อย เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาพับแล้วมันสามารถพับได้เนียนขนาดไหน อ่ะ เรามาดูนะ คันนี้เวลาพับแล้วจะเป็นยังไง ขาตั้งขึ้น ขาจานด้านซ้ายอยู่ด้านหน้าเสมอนะก่อนพับนะครับผม อันนี้เนี่ยมันมีไฟผมจะบิดไฟมาด้านข้างหน่อยนะ เวลาที่พับมาแล้วมันจะได้เรียบร้อยนะครับ เชิดหน้า เชิดหน้าไอตัวมือเบรกขึ้นนะครับผม ยกคอจนเจอจุดสีแดง จุดสีแดงอยู่ตรงนี้นะ อ่า ล็อกปุ๊บ คราวนี้พับมันลงเลย พับมันลงปุ๊บ ทุกอย่างมันจะพ้นไปหมดเลย มันจะพ้นไป แฮนด์มันจะเลยตะกงตะเกียบ แฮนด์มันจะเลย อ่า ตัวแม่เหล็กไปนะครับผม หลักอาร์เอาลงปุ๊บ เปิด safety ตรงนี้ ง้างมันออกและพับเข้าหากัน เฮ้ย มือไปโดน อ่า พับเข้าหากัน เอาเข้ามาปึ๊บ แม่เหล็กดูดติดกัน เรียบร้อยมาก เรียบร้อยมาก อยากให้ดู อยากให้ดูความเรียบร้อยมาก อ่า เรียบร้อยมากๆนะครับผม พับแล้วแคบมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ e-bike สักคันหนึ่ง แล้วช่วงหลังเนี่ยผมจะเจอคำถามบ่อยว่า เอ๊ะ จักรยานประเภทเนี่ยมันเข็นได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูให้ ลองให้ดูแล้วกัน ผมย้ายกล้องออกไปหน่อยนะ มันจะได้มีพื้นที่ การเข็นจักรยานคันนี้มันก็ยังพอทำได้ ยังพอทำได้ ทำได้ขนาดไหนเหรอ อ่ะ เราเอาแฮนด์ขึ้นมานะ แฮนด์ตั้งอย่างนี้ แล้วเราพับกลับเข้าไปเหมือนเดิม ให้แม่เหล็กดูดติดกัน อย่างนี้นะครับ อ่ะ เบรก อ่ะ เอา เอา เอาให้มันเบรกมาตรฐานหน่อยละ <laughs> บีบเบรกไว้ ยกมันขึ้นมา เข็นไปเลย เข็นเหมือนกับเข็นรถเข็นเด็กอ่ะ หรือแม่เข็นรถเข็นอะไรนะ อ่า พวกรถเข็นช้อปปิ้งอ่ะ <laughs> รถเข็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ เข็นไปอย่างนั้นได้เลย อ่า ไปได้ เข็นได้ สบายสบาย เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเอาจักรยานคันนี้ขึ้นรถไฟฟ้า คันนี้สามารถทำได้นะ คันนี้สามารถทำได้ เอาขึ้นรถไฟฟ้าทำได้ เพราะว่าเราไม่ต้องแบกมันตลอดเวลาแล้ว สิบสอง โลเนี่ย แบกตลอดเวลา มันก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ถึงแม้ว่าผมว่ามันจะเป็นจักรยานที่เบาสำหรับ e-bike แต่เราจะแบก สิบสอง โลตลอดเวลา มันก็หนักอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องแบกมัน มันมีอย่างนี้ มันสามารถใช้เข็นอย่างนี้ได้ ก็เข็นอย่างนี้ไปนะครับผม อย่างหนึ่งที่จำไว้คือมันจะเข็นถอยหลังไม่ได้ เข็นไปด้านหน้าได้แบบตะกี้นี้อย่างเดียวนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ DAHON K FEATHER สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อืม ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เทียบกับ e-bike ตัวอื่นๆในตลาดเป็นยังไง มันก็ถูกกว่าตัวอื่นแหละ <laughs> เอาก็จริงแล้ว มันก็ถูกกว่าตัวอื่นแหละเนี่ยยิ่งเป็น Dahon ด้วย คือ Dahon เนี่ยรับประกันแบตเตอรี่ สอง ปีนะ ตัวนี้มอเตอร์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า สี่ วัตต์ป่ะ จะไม่ได้ <laughs> จะไม่ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วกัน อ่า เพราะฉะนั้นใช้ไปเถอะ สอง ปี รับประกันแบตให้นะครับผม รับประกันตัวเฟรม สิบ ปี อ่า รับประกันตัวเฟรม สิบ ปี อยากจะให้ทุกคนได้มาลองจริงๆ <laughs> อยากจะให้ทุกคนได้มาลองจริงๆ คราวนี้สนใจทักมานะครับ ตัวนี้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ สนใจทักมา Bike Garden นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อใน ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี Bike อ่า at sign Bike Garden บี เค เค มี at sign นำหน้านะ อ่า หรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้ แล้วแต่ว่าสะดวกช่องทางไหนนะครับผมทักกันมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้ <laughs> ไม่สะดวกมาที่ร้านส่งได้นะครับผมจัดส่งได้ อ่า คันนี้ถ้าเกิดให้ส่งจะมีค่าส่ง สามร้อย บาทนะ อ่า สามร้อย บาทเท่ากับจักรยานทั่วไปนะครับ บางคันอาจจะส่งแพงหน่อยถ้าเกิดไปดีไบค์คันอื่น <laughs> แต่คันนี้ค่าส่ง สามร้อย บาท สนใจทักมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ